แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมนะครับ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับกับเรื่องของ3ขอนะขอ คืนขอเลือกนะครับขอกู้นะครับอยากจะบริหารเงินเองนะทำเรื่องกู้ก็ไม่ผ่านกู้เงินด่วนก็อันตรายเดี๋ยวไปดู ข้อความนะครับข้อความแบบเต็มๆเลยนะครับที่เขาแชร์ประสบการณ์มาขอขอบคุณการแชร์ประสบการณ์อย่างยิ่งมากนะหลายท่านจะได้ เห็นความคิดเห็นนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งกับ3ขออยากจะบริหารเงินเองนะครับทำเรื่องกู้ก็ไม่ผ่านมีเงินอยู่ในธนาคารก็ไม่ปลอดภัยกู้เงินด่วนก็อันตรายอยากให้3ขออนุมัติผ่านเร็วๆจัง ก็เงินตัวเองนะมาใช้เองดีกว่าครับ ก็ถือเป็นมุมมองที่โอเคนะเพราะว่าหลายท่านเนี่ย มันคือแต่ละท่านมีปัญหา มีเรื่องต้องใช้เงินที่แตกต่างกันออกไปนะผมเข้าใจดีเพราะบางคนเนี่ยชีวิตมันไม่ได้ราบรื่นมันไม่ได้ วางแผนมาตั้งแต่แรกนะครับหรือมันมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตตลอดเวลานะครับมันไม่ได้ มีต้นทุน มาก่อนนะครับซึ่งแต่ละคน ย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับบางคนติดลบด้วยซ้ำไปกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับแต่พออยู่ในระบบนะครับทำงานในระบบก็ต้องส่งประกันสังคมใช่ไหมเงินพวกนั้นมันก็จะถูกไปสะสมเอาไว้ พอถึงเวลานะครับมีเหตุ อยากจะต้องใช้เงินหรือมันมีจังหวะ โอกาสนะที่ อย่างเช่นอยากที่จะเอาเงินก้อนนึงเนี่ยแหละนะครับไปลงทุนทำธุรกิจนะครับ ซึ่ง บางครั้งในจังหวะนั้นมัน คุณจะไปกู้เงินจากสถาบันทางการเงินก็ไม่ผ่านอีกนะ statement ก็ไม่ดีอีกนะครับหรือ มี คือกู้ในระบบไม่ผ่านอ่ะกู้ไม่ได้อ่ะนะครับ เพราะนั้นถ้าประกันสังคมมี3ขอนะครับแล้วก็อนุมัติ3ขอได้เร็วไว มันก็ทำให้อย่างน้อย เราที่อยากจะวางแผนทำธุรกิจหรือ กู้เงินมา ทำอะไรก็แล้วแต่มาประกอบอาชีพอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้ ใช้สิทธิประโยชน์ตรงนี้แหละนะครับของประกันสังคมในการกู้เงิน จากสถาบันทางการเงินโดยใช้ เงินสมทบของเราอะเงินสมทบในกองทุนประกันสังคมของเราเป็นหลักประกัน นะครับมันก็ทำให้คุณกู้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ เรียกว่าไม่ต้องไปหวังพึ่งพวกเงินกู้นอกระบบซึ่งมันทั้งอันตรายแล้วก็มันมีโอกาสที่จะ ทำให้เกิดหนี้เสียนะเกิดหนี้ พอกพูนเพิ่มขึ้นเพราะว่าเงินกู้นอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมหาโหดอยู่แล้วนะครับถ้าคุณไปกู้นอกระบบ นอกจาก คุณนะครับต้องหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้วก็เอาไปส่งดอกอีกเนี่ย นะครับบางทีส่งเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะครับกลายเป็นพอกพูนจนสุดท้ายเละเทะ นะครับเพราะนั้นถ้ามีในส่วน3ขอในส่วนของขอกู้ได้เพิ่มเข้ามาในส่วนของประกันสังคมเป็นหนึ่งในสิทธิประโยชน์เราก็ไปขอกู้เนี่ยแหละแล้วเอาหลักค้ำประกันเอาเงินกองทุนของเราเนี่ยแหละเป็นหลักค้ำประกัน อย่างน้อยเนี่ยพอกู้มาเนี่ย มันมีหลักค้ำประกันอยู่แล้วอัตราดอกเบี้ย ไม่สูง และหามันเป็นอยู่ในระบบทุกๆอย่างมันดำเนินการเป็นระบบระเบียบ ไม่มีใครมา ข่มขู่แน่นอนเพราะนั้นคุณก็สามารถที่จะ จ่ายดอกนะครับ จ่ายดอกต่ำจ่ายดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เอาเงินนั้นไปประกอบธุรกิจไปสร้างธุรกิจอะไรต่อไปนะครับมันก็ช่วยส่งเสริมให้กับผู้ประกันตนทุกๆท่านนะครับได้ต่อยอดได้ นะครับเพราะนั้น3ขอเป็นเรื่องที่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่จะออกมา เร็วไวนะครับณ ปัจจุบันก็อยู่ในขั้นตอนนี้แล้วนะครับขั้นตอนของการยื่นเรื่องอยู่เพราะนั้น มันผ่านความเห็นชอบจากประกันสังคมแล้วล่ะนะครับหรือเหลือยื่นเรื่องเข้าสภาซึ่งก็ใช้เวลาหน่อยนะเพราะนั้น ทุกคนก็ขอให้มีกำลังใจแล้วก็ฝ่าฟันไปได้นะครับทุกอุปสรรค เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะชีวิตของแต่ละคนมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก แม้บางอย่างที่ผมพูดไปมันจะดูแบบสวยหรู ดูดีอะนะให้เก็บเงินให้เตรียมเงินเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเข้าใจดีว่าชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันบางที เงินกินยังหายากเลยอ่ะจะให้เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็คงลำบากแหละ นะครับเพราะนั้น ถ้าเงินพวกนี้มันอยู่ในส่วนของประกันสังคมที่ถูกหัก เพราะถูกบังคับหักอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหม เงินพวกนี้ถึงเวลาฉุกเฉินดึงออกมาใช้บางส่วนนะครับขอกู้นะไปเปิดร้านไปทำธุรกิจได้ก็จะ ช่วยนะครับผู้ประกันตนทุกท่าน นะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันนะผมก็ เห็นด้วยนะครับกับความคิดเห็นนี้นะครับอยากให้แชร์ประสบการณ์นะ แชร์ประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับประกันสังคมก็ดีหรือเกี่ยวกับชีวิตก็ดีนะจะได้แชร์ให้คนอื่นได้รับรู้รับทราบนะครับรับฟังด้วยนะครับก็ดีนะเพราะว่าทุกๆท่านเนี่ยมีประสบการณ์แตกต่างกันอยู่แล้วล่ะคนคนหนึ่งผ่านอะไรมาเยอะแยะไปหมดนะครับผ่านทั้งดีทั้งไม่ดีผ่านทั้งเรื่องที่หนักอกเรื่องปัญหาการเงินเรื่องปัญหาการทำงานหรือที่ทำงานแชร์มาได้เลยนะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยแล้วก็เป็นพลังเป็นกำลังใจให้คนอื่นนะครับผมก็จะเอามาพูดคุยให้ฟังนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับมนุษย์ทำงานทุกๆคนผมยังอยู่ในประกันสังคมอยู่แล้วก็ทำงานในระบบอยู่นะครับและคงทำงานไปอีกนานเพราะนั้น ผมเข้าใจทุกท่านดีผมก็เหมือนทุกท่านเลยนะครับอยู่ในประกันสังคมต้องทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน เจอปัญหาสารพัดนะครับทั้งหนี้สินเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมันก็เป็นเรื่อง ปกติแต่แน่นอนการวางแผนทางการเงินเนี่ย ต่อให้เรามีหนี้มีสินอย่างไรการวางแผนที่ดีมันก็ช่วยทำให้เราผ่านพ้นปัญหาไปได้ไม่มากก็น้อยเพราะนั้นผมจึงมองว่า ปัญหาต่างๆนะครับแก้ด้วยการ ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็วางแผนอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับทุกท่านจะได้แก่ไปนะแก่ไปอย่างสุขสบายนะครับเวลาเรา เกษียณอายุแล้วอะนะเกษียณอายุทั้ง ทางด้านการทำงานเราก็คงอยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วอะ บางคนทำงานมาหลาย30 ปีอย่างเงี้ยมันเหนื่อยแล้วเนาะ มันเหนื่อยจริงๆแล้วก็คงไม่อยากทำงานเพื่อ หาเงิน มาประคับประคองชีวิตอีกต่อไปแล้วล่ะมันคงอยากจะ ใช้เงินที่เก็บมานะครับใช้เงินที่อยู่ในประกันสังคมนี่แหละในการดำเนินชีวิตแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคือการเกษียณเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณ ออกจากงานแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยบางคนออกจากงานอาจจะไปทำงานอดิเรกนะครับที่ตัวเองอยากทำมานานชอบมานานซึ่งงานอดิเรกนั้นอาจจะต่อยอดเป็นธุรกิจ หรืองานที่สร้างรายได้ได้ในอนาคต แต่แน่นอนพอเราแก่แล้วเราคง ถ้าวางแผนมาดีๆนะแล้วก็มีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็มีเงินประกันสังคมบำนาญประกันสังคมที่ให้เราด้วยเนี่ย นะครับบำเหน็จบำนาญด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะพอที่จะเลี้ยงตัวเราได้นะครับแล้วก็หาอะไรทำเล็กๆน้อยๆนะครับที่อาจจะสร้างรายได้ได้นะครับก็ช่วยรายได้นั้นมันก็จะมาเสริมนะทำให้ เงินก้อนที่เราเก็บไว้ไม่พร่องไป นะครับแบบนั้นก็ดีนะขึ้นอยู่กับการวางแผนเดี๋ยวผมคงมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะว่าวิธีคิดแบบนี้มันน่าสนใจไหมนะทุกท่านจะได้ลองมาฟังดูนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อย